สวัสดีครับวันนี้เราจุมอินเตอร์นะครับวันนี้เรามารีวิวตู้บ้านกันบ้างนะครับ ตู้บ้านนะครับว่ามีอะไรบ้างลูกค้าถามมาเยอะเหลือเกินนะครับ ตู้เบาสิบห้าเท่าไหร่ตู้เปล่าสิบแปดเท่าไหร่มีสูตรอะไรบ้างนะครับ มีดอกแบบไหนบ้าง อันนี้เราจะเป็นแนะเป็นงานตู้บ้านไม้อัดแท้นะครับ เป็นไม้อัดแท้สิบห้ามิลนะครับ ต้องย้ำว่าว่าเป็นงานเกรดนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม้อัดแท้สีระเบิดนะครับผมสิบห้ามิลนะครับผม ไม่มีขอบเหล็กนะครับ มีมุมให้ มีตะแกรงให้ทุกสูตรนะครับ ไม่มีหนูไม่มีนกเข้าได้แน่นอนนะครับ ผมก็เนี่ยอย่างนี้ก็เป็นกระแทกข้างนะครับ สิบห้า นิ้วกับ สิบแปด นิ้วก็จะทรงก็จะประมาณนี้นะ ต่อมาก็ออเดอร์หกนะครับ สิบห้า กับ สิบแปด ก็จะประมาณนี้ ต่อมาก็จะเป็นเทอร์โบนะครับ เทอร์โบ บี วี ก็จะประมาณนี้นะครับ เทอร์โบ บี วี จะอย่างนี้นะจะเป็น สิบห้า กับ สิบแปด นะครับ ความเล็กความใหญ่ก็จะประมาณนี้ ก็จะเป็นงานสีระเบิดนี่ครับจะเป็นงานสีระเบิดทั้งหมดนะครับ ไม้อัดสิบห้ามิลนะครับ เราถึงใช้คำว่าเป็นตู้เริ่มต้น ความจริงมันมีถูกกว่านี้อีกก็คือเป็นตู้ particle นะครับ แต่ particle เราไม่ได้รีวิวนี่เรารีวิวไม้อัดนะครับ ใครสั่งซื้อก็บอกว่าตู้ไม้อัดสิบห้ามิลเริ่มต้นแล้วกัน ผมมีให้เลือกหลักๆสามสูตรนะครับ ทั้ง สิบแปด และ สิบห้า นะครับ มันจะวางคู่กันนะครับ สิบห้า นิ้ว สิบแปด นิ้วนะครับ สิบห้า นิ้ว สิบแปด นิ้ว สิบห้า นิ้ว สิบแปด นิ้ว ราคาตู้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแจ้งก่อน แล้วก็มีตู้กลางอีกที่ลูกค้าชอบถามนะครับแล้วก็มีตู้กลางกลางแหลมก็คือเป็นตู้กลางแหลมมีมีกลางอยู่ในตัวแหลมอยู่ตัวจะมีสิบห้าแล้วก็สิบสองนะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงนะครับทีละอย่างอ่ะเดี๋ยวผมบอกความสูตรก่อนบางคนถามสูตรไหนดังดีกว่ากันนะครับผมตอบตรงนี้เลยว่าไม่มีสูตรไหนดังดีกว่ากันนะครับ มีแค่ว่ามันตอบโจทย์กันคนละอย่างนะครับ อย่างกระแทกข้างนี่ก็เน้นแรงๆนะครับ ผมก็ดอกโครงปั๊มธรรมดานี่กระแทกข้างก็แรงแล้วก็ออกได้แล้วนะครับ ส่วนออเดอร์หกก็จะเป็นนุ่มๆแล้วนะครับ ลึกๆนะครับหลังหลังคาจะไม่กระเทือนนะครับกระแทกข้างนะถ้าเปิดนะครับถ้ามีบ้านเป็นหลังคาอย่างเงี้ยครับมันจะสะเทือนนะครับ แต่ถ้าเป็นออเดอร์หกมันจะนุ่มๆลึกๆนะครับ เบสยันยานหน่อยอืดๆคางๆนะครับผมแล้วก็จะมี บี วี Turbo นะ บี วี Turbo ก็จะเป็นแบบสูตรแบบยังไงอะกระเดื่องนะครับดนตรีสดนะครับใครที่ชอบเปิดเพลงแบบดนตรีสดรถแห่นะครับก็จะเป็นพวก บี วี นะ Turbo นะครับผมถ้าเป็นแนวลูกทุ่งนะครับทั่วไปก็จะเป็นออเดอร์หกนะแต่ถ้าเป็นกระแทกข้างนี่ได้หมดเลยนะครับผมถึงได้จบร้านผมถึงได้จบกระแทกข้างเยอะมากนะครับผมอ่ะผมมาไล่เรียงตู้เปล่าก่อนนะครับตู้เปล่าสิบห้านิ้วนะครับทั้งสามสูตรนี้นะครับ คู่ละสิบห้านิ้วก่อนนะครับใบละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับไม้อัดแท้นะครับแต่ราคานี้ยังไม่รวมส่งนะครับใบละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับเลือกได้ทั้งสามสูตรเลยนะครับสำหรับสิบห้านิ้วนะฟังดีๆนะสิบห้านิ้วนะครับใบละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คู่ละ สามพันห้าร้อย เอาเป็นคู่ดีกว่าฟังง่ายกว่านะครับคู่ละ สามพันห้าร้อย เท่านั้นนะครับค่าจัดส่งใบละสองร้อยนะครับถ้าจัดส่งก็ สามพันเก้าร้อย โอนนะครับราคานี้โอนนะครับโอน สามพันเก้าร้อย นะครับจัดส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับนี่หรือใครจะไปทางก็โทรมาคุยกันแต่ปลายทางต้องมีมัดจำค่าขนส่งก่อนนะครับผมเอาเอาอย่างนี้นะผมให้ปลายทางได้แต่พี่ต้องทักมาโทรมาคุยแล้วก็วางมัดจำค่าขนส่งกันแล้วก็ค่าปลายทางที่เหลือก็ว่ากันนะครับตัวนี้นะครับคู่ละ สามพันห้าร้อย นะครับนี่ คู่ละ สามพันห้าร้อย จัดโปรอะไรดี จัดโปรอะไรดี <laughs> จัดโปรสี่ใบโอนส่งฟรีไหมโอ้โห โอเคไหม ใครซื้อสี่ใบ เจ็ดพัน บาทจัดส่งฟรี <laughs> เอาเอาก็เอาอะใครซื้อสี่ใบจัดส่งฟรีไปเลยนะครับผมสำหรับตู้เบสนะครับผม ส่วนสิบแปดนิ้วนะครับสิบแปดนิ้วสามสูตรนี้ราคาเดียวกันหมดเลยนะครับผมให้ราคาเดียวกันไปหมดเลยนะครับสิบแปดนิ้ว ใบละ สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับคู่ละ สี่พันห้าร้อย นะครับสำหรับสิบแปดนิ้วนะฟังดีๆนะสิบห้านิ้วคู่ละ สามพันห้าร้อย นะครับสิบแปดนิ้ว สี่พันห้าร้อย นะครับเหมือนเดิมนะครับค่าจัดส่งใบละสองร้อยแต่ถ้าใครโอนสี่ใบขึ้นไปจัดส่งฟรีไปเลยนะครับเอางี้ดีกว่านะครับได้ง่ายๆนะครับใครจะเอาไปทางก็ได้นะครับ ก็เลือกได้เลยนะออเดอร์หกก็จะเป็นตู้แบบทรงหน้าเปิดนะครับจะเป็นแนวร้องเพลงคาราโอเกะนะครับก็เฉพาะนะส่วนพวกหน้าปิดทั้งหลายก็จะเป็นแนวกระเดื่องนะครับตึกๆโป๊ะๆนะครับอันนี้สำหรับตู้เปล่านะครับเข้าใจแล้วนะฮะตู้เปล่าก็คือสิบห้านิ้ว สามพันห้าร้อย นะครับสิบแปดนิ้ว สี่พันห้าร้อย นะครับอันนี้ราคาไม่รวมส่งแต่ถ้าสี่ใบผมส่งให้ฟรีโอนมาได้เลยนะครับส่งจริงอะไรจังแน่นอนนะครับร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับผมอ่ามาตู้เสียงกลาง กลางสิบสองนิ้ว นี่ครับ ใบละสองใบละพันสองห้าสิบนะครับสิบสองนิ้วนะครับผมส่วนสิบห้านิ้วนะครับใบละ ใบละพันห้าร้อยบาทนะครับสำหรับสิบห้านิ้วนะครับนี่จะเป็นทรงคางหมูนะครับสเปคคอนนะครับด้านหลังเราจะเป็นสเปคคอนนะตู้เบสเราจะมีมุมกับสเปคคอนให้เรียบร้อยตะแกรงให้เรียบร้อยนะครับ ทุกตู้นะ ตู้กลางก็จะเป็นสเปคคอนล่างบนอย่างนี้ให้นะครับลบเหลี่ยมลบมุมให้เรียบร้อยจะเป็นทรงคางหมูแล้วก็มีเว้าเล่นดีไซน์ด้านหลังนิดหนึ่งฮะอันนี้ข้างบนสิบสองล่างสิบห้านะครับผมก็ตู้ กลาง พันสองร้อยห้าสิบก็คู่ละ สองพันห้าร้อย นั่นเองนะครับแล้วก็ อ่าตู้กลาง สามพัน นะครับผมนี่ราคายังไม่รวมส่งนะครับผมนี่แต่ถ้าซื้อสี่ใบจะส่งฟรีนะครับเอาแบบตู้เบสไปเลยนะครับสี่ใบก็สมมุติว่าตู้กลางสิบสอง สี่ใบก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ สี่ใบก็น่าจะอยู่ประมาณ ห้าพัน นะครับส่วนสิบห้าอยู่ หกพัน จะส่งให้ฟรีนะครับผมโอนเท่านั้นนะครับเบอร์รายทั้งล่างก็ตอนนี้มาใส่ดอกนะครับส่วนตู้สิบห้าเนี่ยพื้นๆทั่วไปนะปกติจะใส่ตัวนี้นะครับ ห้าร้อยวัตต์ นี่ครับดอกห้าร้อยวัตต์นะครับที่ผมใส่จัดชุดจัดอะไรทั่วไปนะครับก็ดอกเนี่ยนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับพี่ก็บวกกับตู้ไปเลยตู้ตู้สามตู้ สามพันห้าร้อย นะครับดอก หนึ่งพัน บาทสองดอกก็เป็น สองพัน ก็จะอยู่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย นะครับ ห้าพันห้าร้อย ก็ถ้าไม่โอถ้าคู่เดียวก็จะอยู่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อย นะครับส่งก็ ห้าพันเก้าร้อย คู่เดียวแต่ถ้า ใครซื้อสี่ใบขึ้นไปผมส่งให้ฟรีนะครับผมแจ้งเรียบร้อยนะครับเนี่ยครับพี่เอาตู้อ่าเอาตู้นี้คู่หนึ่งนะครับ สามพันห้าร้อย ดอกคู่หนึ่ง สองพัน นะครับก็จบอยู่ ห้าพันห้าร้อย นะครับ ห้าพันห้าร้อย พี่บอกว่าอ่าเอาคู่เดียวเอาคู่เดียวก็เป็น ห้าพันเก้าร้อย แต่ถ้าเอาสองคู่ก็ไม่ต้องเสียค่าขนส่งนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับหรือใครอยากจะใส่โค้งหล่อแต่โค้งหล่อมันจะแรงนิดนึงนะครับถ้าใส่ใส่โค้งหล่อต้องโทรมาสั่งล่วงหน้านะเพราะว่าถ้าใส่โค้งหล่อเราจะต้องดามไม้ดามอะไรให้แข็งใส่โค้งหล่อก็ได้นะครับโค้งหล่อดอกละ สองพันห้าร้อย นะครับ ก็เป็น ห้าพัน นะครับถ้าใส่โค้งหล่อสิบห้านิ้วนะฮะ เนี่ยคู่ละ ห้าพัน ตู้อีก ห้าพัน ตู้อีก ห้าพันห้าร้อย ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะครับสำหรับโครงหล่อนะครับนี่ครับจบไปแล้วสำหรับตู้ สิบห้า นิ้วก็มีให้เลือกนะครับโครงปั๊มกับโครงหล่อนะโครงปั๊มก็จบอยู่ ห้าพันห้าร้อย ใช่ไหมเอ้ยไอ้นี่ตู้มัน สามพันห้าร้อย ดิ ตู้ สามพันห้าร้อย ดอก ห้าพันห้าร้อย อยู่ เก้าพัน นะครับถ้าเอาโครงหล่อนะครับ คู่หนึ่งอยู่ ห้าพัน โอ้ยเดี๋ยวขอประทานอภัยลูกลูกค้าด้วยนะครับพ่อค้าพูดผิดพูดถูกตู้ สามพันห้าร้อย ดอก ห้าพัน นะครับอยู่ แปดพันห้าร้อย อ่ามันจะเพิ่มแค่ สามพัน นะครับผมใครเอาโครงปั๊มนะพร้อมตู้อยู่คู่ละ ห้าพันห้าร้อย นะครับใครเอาโครงหล่อคู่ละ แปดพันห้าร้อย เพราะโครงหล่อตัวเนี้ยมันเป็นไว้สี่นะครับแม่เหล็กสองร้อยยี่สิบแม่เหล็กสเปคสิบแปดเลยนะครับสเปคเดียวกับสิบแปดเลยนะครับตัวนี้นะครับผมมาแล้วมาด้วยที่สิบแปดนิ้วกันบ้างสิบแปดนิ้วตู้อยู่ คู่ละ สี่พันห้าร้อย ใช่ไหมดอกตัวนี้ดอกละ สองพัน นะครับสองดอกก็เป็น สี่พัน ก็รวมกันเป็น แปดพันห้าร้อย นะครับสำหรับสิบแปดนิ้วนะครับโครงปั๊มนะครับพันวัตต์นี่นะครับ คู่ละ แปดพันห้าร้อย นะครับแต่ถ้าใครเอาเป็นโครงหล่อก็จะอยู่คู่ละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับโครงหล่อก็จะเป็น หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ไว้ซี่นะครับโครงหล่อนี้ดอกละ สามพัน นะฮะอันนี้ดอกละ สองพัน นะครับพี่ลองคิดดูนะค่าตู้ สี่พันห้าร้อย ค่าดอก หกพัน ก็อยู่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะครับถ้าใครเอาโครงหล่อนะครับผมแต่ถ้าใครเอาโครงหล่อต้องแจ้งผมมานิดนึงนะครับนี่ผมจะได้ใส่โครงหล่อให้เลยนะครับก็ประมาณนี้ส่วนตู้เสียงกลางนะครับผมยังไม่ได้แจ้งตู้เสียงกลางสำเร็จตู้เสียงกลางสำเร็จนะครับสำหรับสิบสองนิ้วนะครับคู่หนึ่งนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับไม่รวมส่งนะครับคู่หนึ่ง สี่พันห้าร้อย สิบสองนิ้วนะครับก็จะใส่นี่ครับ จะใส่ จะใส่ตัวดอกสามร้อยวัตต์นะครับสิบสอง สามร้อยวัตต์เข้าไปหนึ่งดอกนะครับแล้วก็แหลมจรวดใหญ่ห้าร้อยวัตต์อีกหนึ่งดอกก็จะเป็นกับตู้นะครับแล้วคู่หนึ่งก็จะจบ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับส่วนสิบห้านิ้วก็จะใส่ดอกตัวนี้ครับที่เอาไปทำเบสนะครับตัวเริ่มต้นเลยกับแหลมนะครับก็จะเป็นใบละ หกพัน บาทนะครับสำหรับสิบห้านิ้วนะครับ หกพัน นะครับผมอ่ะคู่คู่ละ หกพัน โอ้สับสนมันหลายอย่างนะครับใครไม่เข้าใจตรงไหนก็โทรเข้ามาสอบถามมีตะกงมีตะแกรงให้เรียบร้อยแล้วก็ย้ำว่าไม้อัดแท้นะครับแต่ราคาเรายังกับไม้ particle เลยครับบางร้านไม้ particle เนี่ยครับขายไม้ particle ตู้สิบห้าผมเห็นขาย หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย นะครับอันนี้ของเรานะครับได้ไม้อัดแท้ไปเลยนะครับ ตากแดดตากฝนกันไปเลยทีเดียวแต่อันนี้ต้องใช้ว่าย้ำว่าเป็นงานแบบอ่าพื้นพื้นบ้านๆก่อนนะครับยังไม่ได้แบบเป็นงานกลางแจ้งดนตรีกลางแจ้งนะครับถ้าจะเป็นตู้แบบกลางแจ้งเราก็มีเยอะแยะนะครับพี่ต้องไปติดตามร้านเราได้เลยนะครับนี่ครับกระแทกข้างเทอร์โบ หงายเทอร์โบมาดิ เนี่ยครับหลังจากที่เสร็จแล้วก็จะจัดชุดแบบนี้ครับเบสสิบแปดเบสสิบห้านะครับผมก็จัดชุดขายดีอันดับหนึ่งกันไปเลยนะครับหรือใครจะเอาเป็นงานขอบเหล็กนะครับก็เพิ่มราคาเข้าไปนะครับเนี่ยตู้กระแทกข้างสิบห้าขอบเหล็กโฟเมก้าเราก็มีเนี่ยถ้าเอางานมาตรฐานก็จะเป็นนี่ตู้เทอร์โบเนี่ยครับตะแกรงปั๊ม ขอบเหล็กแต่ตัวนี้ผมจะใส่พวกโครงหล่อนะครับคู่หนึ่งก็อยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน เท่านั้นนะกระแทกข้างก็ หมื่นห้าพัน นะครับผมนี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับใครสนใจแบบไหนก็ลองดูหลายๆรอบนะครับถ้าไม่เข้าใจก็โทรเข้ามาสอบถามหรือว่าแคปหน้าจอมาได้เลยนะครับแคปหน้าจอมาได้เลยว่าอยากได้ตู้ตัวไหนนะครับอย่างไรนะครับจุ๊บอินเตอร์จัดให้วันนี้นะครับสามสูตรด้วยกันตู้บ้านนะบางคนถามว่ามีแต่กระแทกข้างเหรอไม่ใช่นะมันมีหลายสูตรนะแล้วเราก็ยังรับประกอบด้วยนะครับใครอยากได้สูตรไหนลองโทรเข้ามาแต่รับประกอบนะครับบางทีอาจจะต้องแพงกว่าเพราะว่าการรับประกอบเราไม่มีแบบนะครับเราต้องมาขึ้นใหม่ตีใหม่นะครับผมก็ ตู้เปล่านะครับสิบห้านิ้วคู่ละ สามพันห้าร้อย สิบแปดนิ้ว สี่พันห้าร้อย แล้วก็ดอกก็เลือกเอาเลยนะครับ นี่ครับโครงหล่อโครงปั๊มนะครับจัดให้ได้หมดทุก step นะครับจะโอนจะปลายทางได้หมดแต่ว่าต้องคุยรายละเอียดกันก่อนนะครับ โอนก็จะถูกกว่านะครับยิ่งซื้อสี่ใบผมจัดส่งให้ฟรีไปเลยนะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดูงานหลังร้านว่าหลังร้านที่เราตีเป็นยังไงบ้างนะครับลูกค้าหลายๆคนอยากรู้นะครับแล้วก็เราก็จะมีห้องนะครับเก็บ พวก power cross ปลั๊กไฟไมลอย mix นะครับอะไรต่างๆจะอยู่ในห้องนี้นะครับสำหรับร้านเราข้างบนก็จะเป็นห้อนนะครับ เอส เอ Storm นะครับสำหรับร้านเรา เดินเข้ามาข้างในนี่จะเป็นสต็อกตู้ นะครับสต็อกฮอนต่างๆนะครับสต็อก power นะครับนี่ครับ power หนักๆแน่นๆกันไปเลยสต็อกดอก เอส เอ นะครับดูนี่ครับ เอส เอ ทั้งชั้นนะครับ เยอะแยะมากมายนี่ครับแล้วพอเดินเข้ามาหลังร้านนะจะกลายเป็น ที่ติดตู้ของเรานะครับที่ลูกค้าสั่งแล้วก็ทำประกอบไว้หน้าร้านนะครับแล้วเราก็มีเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับตัดนี่ครับอันนี้ช่างกำลังใส่ขอบเหล็กนะครับตู้ที่มีมาตรฐานก็ใส่ขอบเหล็กก็งบมันก็จะแพงขึ้นไปอันนี้จะเป็นตู้กลางสองดอกนะครับอันนี้งานสั่งทำนะครับอันนี้ตู้เจบินนะครับนี่เรากำลังทำเจบินกันอยู่หลบหน่อยหลบหน่อย เจบิน แล้วก็อันนี้กระแทกข้างนะครับอันนี้กระแทกข้างนี่กระแทกข้างก็ไส้ในก็จะมีการดามข้างในการปิดไม้นะครับนี่ครับ อันนี้จะเป็นตู้ตู้กระแทกข้างที่เสร็จแล้วอันนี้จะเป็นงานแหลกอันนี้จะเป็นงานแหลกของเราแหลกใบไหนที่ส่งลูกค้านี่แหลกใบนี้อันนี้จะเป็นงานแหลกไม้นะครับที่ทำแถมลูกค้าตามชุดนะครับผมก็เนี่ย งานหลังร้านเรานะครับเครื่องตัดไม้นะครับเครื่องช่างก็ สามสี่ คนนะครับ นี่ครับแล้วก็จะมีเครื่อง ซี เอ็น ซี ตัดไม้ด้วยนะครับผม นี่งานออกเนียนๆนะครับเดี๋ยวดูครับ ช่างออกเนียนๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจียนะครับให้สวยนะครับผมเครื่องมือเราพร้อมคนเราพร้อมนะครับผมก็สามารถสั่งได้นะครับงานขอบเหล็กงานไม้อัดยี่สิบมิลนะครับ เรารับทำทั้งหมดนะครับผมก็เอาคร่าวๆเป็นแบบนี้แล้วกันสำหรับคนที่อ่าอยากได้ตู้ลำโพงแต่ไม่รู้ราคาไม่รู้อะไรนะครับจะได้ดูคลิปนี้แล้วจบเลยนะครับอยากได้แบบไหนก็ว่ามาตู้กลางก็มีนะครับสิบห้า สิบสองนะครับตู้เบสสิบห้า สิบแปดนะครับผม ใครแล้วก็มีคนชอบถามเบสสิบสองมีไหม เบสสิบสองผมบอกเลยผมทำก็ทำเท่าเบสสิบห้าแหละครับราคานะครับเพราะว่ามันไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ แต่ผมแนะนำให้เป็นสิบห้านะครับก็จะจบกว่านะผมก็ประมาณนี้นะอยากได้เบสสิบห้า สิบแปดหรือดอกเปล่าๆนี่ผมก็ขายทั้งหมดที่ผมแจ้งไปนะครับเนี่ยครับ สิบแปด โครงหล่อก็ดอกละ สามพัน เองนะครับ สิบแปด โครงปั๊มดอกละ สองพัน นะครับ สิบห้า โครงหล่อ สองพันห้าร้อย นะครับ สิบห้า โครงปั๊ม หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วดอก สิบสอง พวกนี้ก็ หกร้อย นะครับผมแหลมก็ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ มีครบทุกอย่างนะครับ หรือใครกลางแหลมอยากใส่ network ก็เพิ่มอีกคู่ละ ห้าร้อย เท่านั้นเองนะครับผมก็ ประมาณนี้วันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็รีวิวตู้ลำโพงนะครับ เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ ใครที่อยากได้ตู้ลำโพงไปใช้ในบ้านนะครับ แล้วก็ใครอยากได้เป็นชุดก็เข้าไป search ดูร้านจุ๊บอินเตอร์ก็จัดได้ทุกระบบทุก step นะครับ วันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เบอร์โทรตามด้านล่างนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยเพจ Facebook พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ เบอร์โทรด้านล่างสามารถ add ไลน์และโทรได้เลยนะครับผมประมาณนี้ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ